เป็นครั้งแรกที่ฉันมาที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี เพราะเพื่อนรักมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า โรงพยาบาลจะมีบรรยากาศที่ดูร่มรื่นแบบนี้ เพื่อนบอกว่าการมาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทำให้เธอไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางเช้าไปเย็นกลับบ่อยๆ และที่สำคัญเธอบอกว่าโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านมะเร็งที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อ 22 ปีที่แล้ว ระหว่างที่รอเพื่อนเข้าไปรับการฉายรังสี ฉันมองไปรอบๆตัว และประทับใจมาก กับภาพของแพทย์และพยาบาลที่นี่ ที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน
สำหรับที่นี่นะคะเราจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะที่เราดูแลอยู่จะมีทั้งผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในสำหรับผู้ป่วยนอกเนี่ยจะมีประมาณ200รายต่อวันผู้ป่วยในก็ประมาณ100กว่ารายต่อวันนะคะโดยในการให้บริการทางด้านเภสัชกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่การจ่ายยาตามใบสั่งแพทย์นะคะตลอดจนการผสมยาเคมีบำบัดซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็งนะคะเมื่อผู้ป่วยมารักษาที่นี่จะต้องได้รับยาเคมีบำบัดนะคะซึ่งยาเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของคนไข้ไปอีกประมาณ 5-7 วัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับยาเคมีบำบัดกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะเราก็จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติตัวของคนไข้นะคะเมื่อเกิดอาการข้างเคียงจากยานะคะซึ่งตรงจุดนี้ค่ะเราก็ต้องให้การดูแลผู้ป่วยแล้วก็พร้อมที่จะตอบคำถามเมื่อผู้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยานะคะสามารถที่จะประสานงานโทรติดต่อเรากลับมาได้ตลอดเวลานะคะ
และจากการพูดคุยกับพี่ป้าน้าอาทั้งหลายที่มารักษาที่นี่ ทำให้ฉันรู้ว่าที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีแห่งนี้ คือศูนย์กลางการรักษาโรคมะเร็งที่รอรับการส่งตัวมารักษาจากโรงพยาบาลในตัวจังหวัด ที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เพียงพอมีพี่อยู่คนหนึ่งแกเดินทางมาจากมีนบุรี ส่วนน้าอีกคนก็เดินทางมาจากนครนายก แกบอกกับเราว่าโชคดีจริงๆที่โรงพยาบาลส่งตัวมารักษาที่นี่
การเดินทางไปกลับก็คือไกลค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่แถวเขตมีนบุรี การที่โรงพยาบาลมีที่พักให้คือสะดวกสบายสำหรับคนไข้คือมันไม่เหนื่อยในการเดินทาง เพราะว่าการฉายแสงแต่ละครั้งเนี่ยคือฉายแสงเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีต่อครั้ง แล้วจะต้องฉายแสงประมาณวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วถ้าเกิดการที่คนไข้จะต้องเดินทางไปกลับทุกวันนี้คือค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วมันก็จะเพลียสำหรับคนไข้ ถ้าอย่างเราที่ได้พักอยู่ที่นี่คือมันจะ ได้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เหนื่อยคือคนไข้ก็ได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่
พอดีเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานเดิมนะคะเขาแนะนำให้มาที่นี่ ว่ามาที่นี่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสถานที่ก็ร่มรื่นน่าอยู่เย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่มีที่พักหรือไง เขาก็จะมีบริการให้พักฟรี
นี่คือความโชคดีของเพื่อนฉัน รวมถึงผู้ป่วยมะเร็งคนอื่นๆ ที่มีโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีแห่งนี้ เพราะเท่าที่ได้เห็น บรรยากาศและการทำงานของโรงพยาบาลแห่งนี้ ทำให้ฉันมั่นใจว่า ไม่ว่าจะพี่จะน้องจะอาจะลุง หรือใครก็ตาม หากถูกส่งตัวมารักษาที่นี่ จะได้รับการดูแลอย่างสุดความสามารถเท่าที่จะทำได้ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ
การดูแลคนไข้มะเร็งของเราเนี่ยค่ะจะดูแลครบทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณนะคะซึ่งเราดูแลคนไข้เปรียบเสมือนกับเป็นญาติของเราค่ะซึ่งในการดูแลคนไข้เนี่ยในทางด้านมะเร็งค่ะเราต้องใช้ความอ่อนโยนในการดูแลคนไข้ในการให้การพยาบาลนะคะถ้าเกิดว่าเรารักษาในทางด้านร่างกายแต่ถ้าจิตใจของคนไข้ยังมีความวิตกกังวลหรือมีความทุกข์ใจค่ะก็จะส่งผลต่อให้กับการรักษาที่ไม่มีประสิทธิภาพได้ค่ะ
คุณหมอธนเดช สินทุเสก หรือที่ฉันได้ยินพยาบาลเรียกกันว่าอาจารย์หมอ บอกกับฉันว่า โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้ดูแลผู้ป่วยแบบมาตรฐานเดียวกันทุกคน แต่จะดูแลแบบลงรายละเอียดเป็นรายๆไป พูดง่ายๆก็คือ เพื่อนฉันจะเป็นศูนย์กลางของการรักษาในแบบของตัวเอง
ในส่วนของการรักษาโรคมะเร็งนะครับ เรามีความภาคภูมิใจในเรื่องนะครับ เช่นการรักษาที่ได้ผลดีเมื่อเทียบกับ ต่างประเทศนะครับ ตัวอย่างเช่นการรักษามะเร็งของเต้านมนะครับ มะเร็งของต่อมไทรอยด์เมื่อเทียบกับของต่างประเทศพบว่ามีผลการรักษาที่ดีใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็บางโรคเนี่ยผลการรักษาที่ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางทีมแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้ภาคภูมิใจนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังมีการ ศึกษาในเรื่องใหม่ๆหลายเรื่องนะครับตัวอย่างเช่นการนำสุนัข นะครับมา ร่วมในการที่จะทำให้คนไข้มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในโครงการที่เรียกว่าสุนัขบำบัดนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการใช้ศิลปะบำบัดนะครับเพื่อหวังว่าจะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้คนไข้ ในการวินิจฉัยว่าคนไข้มีปัญหาทางด้านจิตใจหรือไม่นะครับและ มีผลในการรักษาคนไข้กลุ่มนี้
ยิ่งเมื่อได้รู้จักกับคุณหมอชนสนีคล้ายทอง คุณหมอที่ค้นพบความสุขจากการได้เห็นผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น ยิ่งทำให้ฉันวางใจเลยล่ะค่ะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าหมอมาทำงานที่นี่ 11 ปีแล้วนะคะ ก็ตอนแรกๆเนี่ยหมอก็ คือหมอจบหมอรังสีรักษาค่ะ หน้าที่หลักของหมอคือการดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยการฉายรังสี ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกคนเนี่ยกลัวว่าเป็นมะเร็งแล้วมันจะไม่หายอะค่ะ แต่ก็หลายๆครั้งเลย ถ้าคนไข้มาหาเราในระยะเริ่มต้น เราก็สามารถรักษาให้คนไข้หายขาดได้ หรือแม้แต่คนไข้ที่มาในระยะท้ายๆอะค่ะ การรักษาเพื่อประคับประคองบรรเทาอาการเนี่ยค่ะ ก็สามารถทำให้คนไข้เนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
ทุกวินาทีแห่งความสุขที่เกิดในโรงพยาบาล อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ คือผล จากการเอาใจไปใส่ในจิตใจของผู้ป่วยมะเร็งทุกคน อย่าแปลกใจ ถ้าเราจะเห็นรอยยิ้มที่ปลอดโปร่งสบายใจ กระจายตัวอยู่รอบๆโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อนของฉันบอกว่า นี่ล่ะ คือการดูแลด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ ที่คุณหมอชนสนีเองก็ยอมรับว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการพูดความจริงกับคนไข้ เขาจะได้รับรู้ว่าโรคของเขาเป็นอย่างไร จะได้วางแผนชีวิตต่อไป จะเลือกแผนการรักษาแบบไหน เพื่อจะได้กลับไปดูแลครอบครัวของตัวเองได้
หน้าที่ของหมอก็คือต้องประเมินก่อนว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นยังไง อยากรับรู้โรคของตัวเองมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ประเมินว่าปัญหารอบด้านของเขามีอะไร มีปัญหาด้านจิตใจไหม การทำงานมีหรือเปล่า ครอบครัวมีปัญหาไหม ลูกมีปัญหาหรือเปล่า แต่ในบางครั้งก็ต้องบอกจริงๆ บางเคสมันก็ยากมากๆ เราอาจจะต้องอาศัยทีมอะค่ะ มีบุคลากรทางการแพทย์หลายๆคนเข้ามาช่วยในการดูแล support เยียวยาจิตใจ
คนเราจะเข้มแข็งขึ้นได้จากอะไร ฉันเห็นพี่ๆที่เป็นมะเร็งเต้านม นั่งทำเต้านมเทียมกันอย่างขมักเขม้น โดยมีเป้าหมายเพื่อตัวเองเท่านั้น
ด้วยของเราเป็นโรงพยาบาลมะเร็ง ก็จะมีคนไข้มะเร็งเต้านมเยอะ การผ่าตัดเต้านมทำให้สูญเสียภาพลักษณ์ไป เราก็เลยต้องมีการทำเต้านมเทียมขึ้นมาทดแทนสิ่งที่เขาสูญเสียไปให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่รู้สึกเป็นปมของเขาค่ะ
ฉันเห็นพี่พร พยาบาลที่แสนจะน่ารัก กำลังเอาใจใส่ดูแลคนไข้กันอย่างเต็มที่
จากการทำเราก็ได้มองคนไข้อยู่ห่างๆ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมทำกับคนไข้ด้วย ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายได้ค่ะ
ฉันเห็นป้าป้าอายุอานามก็รุ่นแม่ของฉัน ปลดปล่อยตัวเองไปกับการร้องเพลงแถมยังเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้ ฉันเห็นน้าชวนชม ภูมิใจกับความฉลาดแสนรู้ของเจ้าฮันนี่และบัดดี้
ก็เช้ามาป้าก็จะทำความสะอาดอะไรแปรงฟันอาหารเรื่องอาหารจัดเขาเรียบร้อยอะค่ะก็จะแต่งตัวแล้วก็ไปตึกใหญ่ ไป OPD ค่ะไป OPD ไปตามวอร์ดค่ะแต่ว่าไม่เข้าอยู่ ICU กับวอร์ดที่ให้ยาเคมีก็จะไม่ขึ้นบางทีเขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ มีหมามาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้อธิบายให้เขาฟังบางคนก็ชอบหมานี่พอเขาเห็นเขาก็เดินมาหาแล้วค่ะเขาก็เดินมาหาและมาถามชื่ออะไรยังไงหมาของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเป็นโครงการของเรา
ฉันเห็นความสุขของคนรักสุนัข ขณะที่กำลังหยอกล้อกับสุนัขแสนรู้พันธุ์ลาบราดอร์
ก็ที่นี่เขาจะมีสุนัขให้ เราก็จะไปเล่นกับสุนัขได้ สุขภาพจิตเขาดีขึ้น เราก็ดีใจค่ะเราก็คนเฝ้าก็ไม่เครียดด้วยค่ะเราก็ไม่เครียด
เราก็มีความสุขไปด้วยค่ะซึ่งอย่างน้อยก็ช่วยให้คนไข้ไม่เครียดแล้วก็มีสุขภาพคุณภาพชีวิตที่ดีอะค่ะ
ฉันเห็นพยาบาลในศูนย์เรียนรู้โรคมะเร็งกำลังอธิบายวิธีตรวจมะเร็งเบื้องต้น โดยหวังว่าจะไม่มีใครเจอมะเร็ง
ที่นี่เขาจะมีพระมาทุกวันพุธนะคะทำบิณฑบาตแล้วก็จะใส่บาตรพระกันทุกวันพุธ แล้วที่นี่ก็จะมีห้องพระก็จะไปตอนเย็นก็จะไปสวดมนต์ค่ะ
ดีมากเลยครับพอดีมีน้องหมาด้วยอะไรเหมือนอยู่บ้านกับที่บ้านก็เลี้ยงหมาไว้เยอะครับดีขึ้นเยอะเลยครับยิ้มแย้มดีอะไรเงี้ยเราก็ ดีใจแล้วครับ
ตอนแรกมานี่น้ำตาแตกเลยค่ะ แบบกลัวสารพัดว่าจะ เป็นไงดีไหมจะมาเจอกับสภาพยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาวันแรกปุ๊บ เจอพวกพี่ๆที่เขาอยู่ในเนี้ยค่ะ ให้ความอบอุ่นแล้วก็พออยู่ไปเนี่ยเขาจะดูแล เราเป็นอย่างดีเลยเหมือนแบบบ้านใหม่หลังหนึ่งเลยอะค่ะ
อย่างป้ามันที่เคยหมดหวังก็กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง เมื่อได้มารักษาที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีแห่งนี้
ตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะจากที่ป้าหามเข้ามานะคะ ใส่เปมาเลยเพราะเลือดตกเลือดมากเลยค่ะพอได้แสงสัก 4-5 แสงก็ทำให้เราเลือดเราแห้งค่ะทำให้เรามีกำลังขึ้นนะคะดีค่ะดีมากที่ตัดสินใจมานะคะที่ตัดสินใจมาตรงเนี้ยคิดว่า เราไม่คิดไงว่าเรามาเจอโรงพยาบาลตรงนี้นะคะที่แบบรักษาและดูแลเราดีมากอะ แล้วก็ทำให้เราแบบเราหายอะจากที่ป้าคิดว่าป้าไม่หายนะเพราะป้าเป็นระยะที่3แล้วนะคะเป็นระยะที่3อย่างเงี้ย ก็คิดว่าอุ้ย จะสู้ไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ก็สู้ เข้ามาตั้งแต่แรกประทับใจหมดเลย ตั้งแต่คุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ในเนี้ย เขาให้ความดูแลเราเหมือนญาติอะ มันก็เลยทำให้ป้าอบอุ่น ไม่คิดถึงบ้านเลยเพราะดูแลเราดีมาก
ถึงตรงนี้ ฉันเองแอบรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้น เพราะฉันได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด ได้สัมผัสถึงหัวใจ ที่ไม่ยอมแพ้ของทุกคนในโรงพยาบาลแห่งนี้ ฉันซาบซึ้งและรู้สึกขอบคุณต่อพระราชหฤทัยที่มีต่อพสกนิกรที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ของฉัน
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราเป็นข้าราชการนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะคะ
ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่านเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าเราจะเป็นประชาชนตัวเล็กๆท่านก็ไม่เคยละทิ้งไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของท่าน ซึ่งมันทำให้เรามี ชีวิตที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มีความภาคภูมิใจเลยแล้วก็มีความสุขทุกครั้งค่ะที่เราได้ทำหน้าที่ในการเป็นพยาบาลค่ะ
อบอุ่นแบบภูมิใจที่ได้มารักษาโรงพยาบาลของพระองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะบริการดีพยาบาลเขาก็ทำเป็นกันเองอะไรเงี้ย
เห็นคนไข้มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
ดีมากค่ะที่พามาที่นี่ค่ะเขาดูแลเขาใส่ใจผู้ป่วยมากดีมากค่ะคนป่วยเหมือนมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
มีความสุขมากค่ะอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้คนไข้คลายเครียดคลายเหงาได้
เหมือนบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่ง แบบมีความอบอุ่นมาก แบบ มันพูดไม่ถูกอะเนาะความอบอุ่นอันเนี้ยมันแบบ คือแบบ <sighs> ต้องสัมผัสอะ
มันแปลก ฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่ฉันเองก็แค่มาเยี่ยมเพื่อนเท่านั้น อาจเพราะทุกคนที่นี่คือคนพิเศษ ทุกคน คู่ควรกับความสุขที่ได้รับ คงเหมือนคำสอนของแม่ฉันที่บอกว่า จงฉกฉวยและดื่ม